บออกจากบ้านด้วยการแต่งตัวเป็นพุ่มไม้ พร้อมกับให้เด็กๆแต่งตัวเป็นถุงขยะสีดำตบตาเจ้าหน้าที่ โดยคลิปดังกล่าวนะครับ อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าเสือชีต้าเนี่ยเป็นสัตว์ที่วิ่งเร็วที่สุดในโลก แต่ก็อยู่ในภาวะใกล้จะสูญพันธุ์ ในขณะที่มนุษย์เราสามารถพัฒนารถแข่งฟอร์มูล่า E ให้ทรงพลังและเร็วด้วยการใช้พลังงานไฟฟ้า เสียงเงียบมลพิษต่ำมากทำให้รถแข่งฟอร์มูล่า E นะครับและเสือชีต้าเนี่ยเป็นเจ้าแห่งความเร็วทั้งคู่ โดยมีอัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในเวลา 3 วินาทีเท่ากัน แต่ถ้าจำเป็นต้องนำเจ้าแห่งความเร็วทั้งสองมาแข่งกันล่ะครับ เพื่อประชันกันให้รู้แพ้รู้ชนะไปเลยจะเป็นยังไงพอเมื่อสัญญาณออกสตาร์ทดังขึ้นเท่านั้นแหละครับ เจ้าเสือชีต้าก็วิ่งนำโด่งไปก่อนเลย สร้างความประหลาดใจต่อผู้คนได้ชมคลิปนี้เป็นอย่างมาก แต่หลังจากนั้นนะครับมันก็โดนรถแข่งไล่ตามขึ้นมาเรื่อยๆ จนเมื่อเข้าเส้นชัย ปรากฏว่าทั้งคู่เสมอกัน โดยนับจากล้อหน้าของรถแข่งและขาหน้าของเสือชีต้าที่แตะเส้นชัยทำเอาหลายๆคนนะครับอึ้งไปตามๆกันเลยทีเดียว โดยผู้เชี่ยวชาญระบุว่าเสือชีต้าเนี่ยมันไม่ได้วิ่งเต็มที่เหมือนกับมันวิ่งไล่ล่าเหยื่อ แต่ก็เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่ามนุษย์เอาชนะธรรมชาติไม่ได้ทุกอย่างเสมอไป เพราะถึงแม้ว่าจะพัฒนารถแข่งให้เร็วทรงพลังแล้วก็ตาม ซึ่งการประชันในครั้งนี้นะครับจัดขึ้นเพื่อให้ชาวโลกตระหนักถึงผลกระทบจากภาวะโลกร้อน และการกระทำของมนุษย์ที่กำลังเบียดเบียนสัตว์โลกจนใกล้จะสูญพันธุ์อย่างเสือชีต้าเป็นต้น ปลอมตัวเป็นพุ่มไม้ออกจากบ้าน เรียกได้ว่าเหตุการณ์นี้นะครับเป็นเหตุการณ์ที่เรียกเสียงฮือฮาเป็นอย่างมากเลยนะฮะหลังจากที่นายกรัฐมนตรีบอริส จอห์นสันแห่งสหราชอาณาจักรได้ออกแถลงการประกาศใช้มาตราล็อกดาวน์ทั่วประเทศ เพื่อยกระดับความเข้มงวดของมาตรการการกำจัดของไวรัสโควิด -19 ในสหราชอาณาจักร ซึ่งห้ามประชาชนทุกคนนะครับออกจากเคหสถาน และห้ามรวมตัวกันเกิน 2 คนตั้งแต่วันที่ 23 มีนาคมที่ผ่านมา แต่ปรากฏนะครับว่าในโลกออนไลน์เนี่ยมีเหตุการณ์คลิปไวรัลที่ทั้งฮาและอึ้งโดยเป็นภาพของครอบครัวหนึ่งในฮาร์ตฟอร์ดเชียร์ของประเทศอังกฤษที่แอบฝ่าฝืนมาตรการดังกล่าว และแอบออกจากบ้านด้วยการแต่งตัวเป็นพุ่มไม้ พร้อมกับให้เด็กๆ แต่งตัวเป็นถุงขยะสีดำตบตาเจ้าหน้าที่ โดยคลิปดังกล่าวนะครับเพื่อนบ้านที่อยู่ตรงข้ามกันเนี่ยแอบถ่ายเอาไว้ได้ ก่อนจะเอามาลงในแอป TikTok จนกลายเป็นไวรัลในที่สุดนั่นเองฮะ ใบพัดกังหันลมที่ยาวที่สุดในโลก และที่เห็นกันอยู่นี้นะครับเป็นใบพัดกังหันลมที่ยาวที่สุดในโลก ที่มีความยาวถึง 88.4 เมตรกันเลยทีเดียว ซึ่งเป็นผลงานของบริษัท MHI Welten Offshore จากประเทศเดนมาร์กที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นกังหันลมผลิตไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในโลก และผลิตกระแสไฟฟ้าได้มากที่สุดในโลกอีกด้วย โดยติดตั้งแล้วเสร็จในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ปี 560 ตั้งอยู่นอกชายฝั่งของเมืองออสเตรเลียและที่เป็นเช่นนั้นเนี่ยก็เพราะว่าเสาของกังหันลมนะครับมีความสูงอยู่ที่ประมาณ 220 เมตร ก้านใบพัดขนาดใหญ่และหนักมากด้านละ 3 ตัน ยาวมากถึง 88 เมตร และขณะที่ใบพัดหมุนจะกินพื้นที่กว่า 21,124 ตารางเมตรทำให้กังหันลมยักษ์ตัวนี้นะครับมีกำลังผลิตไฟฟ้าอยู่ที่ประมาณ 9 เมกะวัตต์ แตกต่างจากกังหันลมที่ผลิตกระแสไฟฟ้าแบบอื่นที่มีกำลังไฟฟ้าเพียง 4-6 เมกะวัตต์เท่านั้น และสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้มากถึง 216,000 กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง ซึ่งเพียงพอต่อการใช้งานของบ้านเรือนตั้งแต่ 7,000 ถึง 10,000 ครัวเรือน แถมมันยังมีอายุการใช้งานนานเฉลี่ยถึง 25 ปี และหลังจากหมดอายุแล้วนะครับอะไหล่ของมันกว่า80%ก็ยังสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้อีกต่างหาก ซึ่งตอนนี้กังหันลมรุ่น V164 เป็นกังหันลมผลิตไฟฟ้าที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกกำลังได้รับการทดสอบผลิตกระแสไฟฟ้าในเมืองออสเตรเลียและทางบริษัทผู้ผลิตเนี่ยก็หวังที่จะผลักดันให้กังหันลมตัวนี้นะครับเป็นตัวช่วยในการผลิตกระแสไฟฟ้ารองจากระบบผลิตไฟฟ้าหลักของเดนมาร์กในอนาคตอีกด้วย หินประหลาด แน่นอนนะครับว่าในโลกของเราเนี่ยมีเรื่องราวและสิ่งแปลกๆมากมายเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และนี่ก็คือหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่มีชื่อว่าคริสตา วอเตอร์บอลที่เป็นก้อนหินขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ในรัฐทมิฬนาฑูโดยหินก้อนนี้นะครับมีน้ำหนักราวๆกว่า 250 ตัน มันถูกตั้งอยู่บนพื้นที่ลาดชันกว่า 45 องศา แต่มันกลับไม่ตกลงมา อีกทั้งมันยังวางตั้งแบบนี้มานานกว่า 1,300 ปีแล้วแหละครับซึ่งแน่นอนว่าก้อนหินก้อนนี้เนี่ยสร้างความประหลาดใจให้กับผู้พบเห็นเป็นอย่างมาก โดยชาวบ้านแถวนั้นเชื่อกันนะครับว่านี่เป็นก้อนหินที่พระเจ้านำมาวางไว้ แต่นักธรณีวิทยาเผยว่าน่าจะเป็นการกัดกร่อนทางธรรมชาติ แต่ด้วยความแปลกประหลาดและน่าสนใจทำให้ก้อนหินก้อนนี้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่หลายคนต่างพากันไปเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวเลยครับ หนุ่มปั่นจักรยานเข้าไปในป่า และถ้าหากเราเดินเข้าไปในป่าเราอาจจะเจองูเสือหรือผีก็เป็นได้แต่ใครจะไปคิดไปฝันล่ะครับว่าจะเจออะไรที่น่าทึ่งน่าตื่นตะลึงแบบนี้เขาไปเจอกับกระท่อมปริศนาแห่งหนึ่งแต่พอจอดจักรยานแล้วเดินเข้าไปดูข้างในเท่านั้นแหละครับเขาแทบไม่อยากเชื่อสายตาว่ามันมีแบบนี้อยู่จริงๆซึ่งบอกได้เลยนะครับว่าเห็นแล้วแทบไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองโดยพบว่ากระท่อมหลังนี้นะครับมีความสูงไม่มากและถูกสร้างขึ้นระหว่างสองต้นไม้เท่านั้นเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ Amazing มากเลยนะครับ สัตว์แปลกประหลาดในป่า เรียกได้ว่าไม่มีใครเคยเห็นสัตว์แปลกประหลาดตัวนี้มาอย่างแน่นอนครับรวมไปถึง2นักเดินทางพวกเขาได้ค้นพบสัตว์แปลกตัวนี้ในป่าลึกของอเมซอนโดยทั้งสองนะครับไม่เคยเห็นสัตว์รูปร่างประหลาดนี้มาก่อนเลยพอทั้งสองเดินเข้าไปใกล้ๆมันก็กระดุกกระดิกโดยจากการตรวจสอบแล้วพบว่า มันคือสัตว์ชนิดหนึ่งที่น่าจะอยู่ในจำพวกหนอนผีเสื้อ ซึ่งไม่มีใครได้เคยเห็นมาก่อนอย่างแน่นอน และมันนะครับกลายเป็นสัตว์ชนิดใหม่ที่ไม่มีใครรู้จักและไม่มีชื่อ ซึ่งทั้งสองคนรู้สึกตื่นเต้นมากๆที่ได้เป็นคนค้นพบเป็นคนแรก จึงได้ถ่ายรูปมันเก็บไว้และนำมาโพสต์ลงบนทวิตเตอร์ของพวกเขา เพื่อให้ชาวเน็ตเข้ามาช่วยกันตั้งชื่อให้กับมัน และสุดท้ายแล้วนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าประหลาดแล้วก็อึ้งหนักไปกว่านั้นอีก เมื่อในที่สุดแล้ว มันก็ได้ชื่ออย่างเป็นทางการ และชื่อของมันนั้นก็คือโดนัลด์ทรัมป์ caterpillar หรือหนอนผีเสื้อโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งเป็นการนำเอาชื่อของประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาคนล่าสุดมาตั้งนะครับเพราะด้วยเหตุผลที่ว่าลักษณะขนสีทองของมันนั้นไปตรงกับทรงผมของท่านประธานาธิบดีนั่นเอง จนกลายเป็นเรื่องฮือฮาและขำขันของชาวเน็ตไปโดยปริยายเพราะดูยังไงยังไงนะครับมันก็เหมือนกับทรงผมของท่านผู้นำจริงๆ วิ่งวัวกระทิง หลายคนคงเคยเห็นเทศกาลแปลกๆต่างๆนานากันมาบ้างแล้วนะครับแต่ผมอยากจะพาทุกคนไปชมเทศกาลแปลกของคนสเปนกันนะที่ไม่รู้ว่าจะสร้างความสนุกและความเจ็บปวดให้แก่นักท่องเที่ยวกันแน่กับเทศกาลวิ่งวัวกระทิงในเมืองปามโปนาของประเทศสเปนที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ 6-14 กรกฎาคมของทุกปีและเป็นเทศกาลวิ่งวัวกระทิงประจำปีอันโด่งดังไปทั่วโลกโดยผู้เข้าร่วมนะครับจะต้องวิ่งหนีวัวกระทิงและแต่งกายด้วยชุดสีขาวผ้าพันคอสีแดงเพื่อดึงดูดสายตาจากสัตว์เหล่านี้ซึ่งในช่วงเช้าของวันงานเนี่ยก็จะมีการปล่อยวัวกระทิงออกจากคอกให้วัววิ่งไปตามเมืองตามเส้นทางต่างๆราว 850 เมตรส่วนเหล่าผู้กล้าทั้งหลายเนี่ยก็จะต้องวิ่งไปพร้อมกับวัวกระทิงที่ปล่อยมาอย่างโอลหม่านส่วนในตอนบ่ายก็จะเข้าสู่สนามแข่งวัวกระทิงของเมืองและจะมีมาทาดอร์รอต่อสู้กับวัวอยู่และพวกมันก็จะต้องถูกฆ่าตายภายในสนามสู้แห่งนี้ซึ่งถือได้ว่าเป็นเทศกาลที่ค่อนข้างอันตรายเลยนะฮะแต่ก็มีการจัดต่อเนื่องกันมาอย่างยาวนานตั้งแต่ในอดีตนู่นแหละและในแต่ละปีเนี่ยแน่นอนว่าจะต้องมีนักท่องเที่ยวหลายสิบคนได้รับบาดเจ็บระหว่างการวิ่งวัวอย่างแน่นอนซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับก็มักจะก้าวพลาดบ้างก็ถูกเหยียบหรือถูกกระทิงขวิดแต่ผู้กล้าบ้าพลังเหล่านี้ก็ไม่ได้มีแค่ชาวเมืองเท่านั้นนะครับแต่เป็นนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเลยที่ให้ความสนใจและอยากจะประลองความกล้าท้าความเสี่ยงกับงานประเพณีแบบนี้ ปรากฏการณ์ธรรมชาติของต้นไม้ เวลาเราไปท่องเที่ยวยังสถานที่ที่มีต้นไม้ป่าเขาส่วนมากแล้วเนี่ยเราจะมองแต่ทัศนียภาพรอบข้างกันใช่ไหมฮะแต่ในบางครั้งเนี่ยถ้าเราเงยหน้าขึ้นไปมองบนท้องฟ้าแบบนี้บางทีเราอาจจะเห็นสิ่งสวยงามจากธรรมชาติอีกรูปแบบหนึ่งก็เป็นได้นะครับอย่างเช่นปรากฏการณ์ Cloud Signage ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่สวยงามอีกอย่างหนึ่งเลยก็ว่าได้ซึ่งเป็นความน่าอัศจรรย์ของต้นไม้ที่เว้นช่องระหว่างกันรวมไปถึงกิ่งก้านของต้นไม้ก็จะไม่สัมผัสกันจนทำให้เกิดเป็นลวดลายต่างๆนานาเกิดเป็นภาพที่สวยงามอย่างที่เห็นโดยพฤติกรรมของต้นไม้ในลักษณะนี้นะครับถูกค้นพบและสังเกตครั้งแรกในทศวรรษที่ 1920 ซึ่งมีคำสันนิษฐานไว้ต่างๆนานา อาทิเช่น ต้นไม้กำลังพยายามปกป้องกิ่งก้านของมัน เพื่อไม่ให้เกิดการแตกหัก รวมไปถึงลดการแพร่กระจายพันธุ์ของแมลงที่เป็นอันตราย หรือเกี่ยวกับการสังเคราะห์แสง แต่ก็ยังไม่มีข้อสรุปที่แน่ชัดว่าเกิดจากอะไร แต่ที่แน่ๆนะครับ พวกเราก็ได้เห็นธรรมชาติที่สวยงามแปลกหูแปลกตากันไปอีกแบบ ทะเลเกลือที่ใหญ่ที่สุดในโลก และสำหรับที่แห่งนี้นะครับมีชื่อว่าซาลาเดลยูนีที่ตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของโบลิเวีย ซึ่งครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 10,000 ตารางกิโลเมตรเลยทีเดียว โดยตามตำนานจากปากของคนท้องถิ่นเล่าว่า ทะเลเกลือซาลาเดลยูนีนี้นะครับเกิดจากน้ำตาผสมกับน้ำนมที่หลั่งรินของนางยักษ์สีทูนูป้าที่ร้องไห้ในขณะให้นมลูก หลังจากถูกคุสคูผู้เป็นสามีทิ้งไป โดยทะเลเกลือแห่งนี้จึงมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าซาลาเดทูนูป้าที่มีสีขาวละลานตาของเม็ดเกลือ ตัดกับแสงสีฟ้าของนภาจนเกิดเป็นภาพอันสวยงามจับตา โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝน มวลทรายจะปกคลุมไปทั่วผืนน้ำซึ่งเปรียบได้กับกระจกบานใหญ่ที่ส่องแสงระยิบระยับมาวับสะท้อนมนต์เสน่ห์ให้กับสถานที่แห่งนี้ได้สวยงามมากจริงๆ ร้อนจนจะละลาย ช่วงนี้พอเจอกับอากาศร้อนๆนะครับหลายคนก็มักจะบ่นกันว่านี่ร้อนจนจะละลายอยู่แล้ว ซึ่งเมืองไทยของเราเนี่ยคำพูดแบบนี้จะเป็นจริงครับเมื่อเจอกับภาพเหล่านี้ และนี่คือภาพของสิ่งของต่างๆที่มันถูกหลอมละลายจากแสงแดดในวันที่มีอุณหภูมิสูงมากๆที่เมืองฟีนิกซ์ในรัฐแอริโซนาของสหรัฐอเมริกาเรียกได้ว่าร้อนจนละลายของจริงมันเป็นอย่างนี้นี่เองโดยเมืองฟีนิกซ์นะครับเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในรัฐแอริโซนาที่ตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของสหรัฐอเมริกาติดกับทิศใต้ของเม็กซิโกโดยเมืองนี้หลายคนรู้จักกันในชื่อหุบเขาแห่งพระอาทิตย์เพราะเมืองนี้นะครับถูกล้อมรอบด้วยภูเขาแทบทุกด้านและภูมิประเทศส่วนใหญ่ในแถบนี้เป็นทะเลทรายมีที่ท่องเที่ยวดังๆก็อย่างเช่นแกรนด์แคนยอนแอนทิโลปแคนยอนและภาพที่นำมาให้ชมกันเนี่ยเกิดขึ้นในเมืองฟีนิกซ์ซึ่งวันนั้นอุณหภูมิของเมืองทั้งเมืองสูงถึงประมาณ 49 องศาเซลเซียสและเมื่ออุณหภูมิสูงขนาดนี้เนี่ยก็ส่งผลให้สิ่งของเล็กๆไปจนถึงอุปกรณ์และวัสดุชิ้นใหญ่ๆถึงกับหลอมละลายรวมไปถึงยังมีการสั่งยกเลิกเที่ยวบินที่สกายฮาร์เบอร์แอร์พอร์ตเหตุเพราะอากาศที่ร้อนจัดเกินไปนั่นเองดูสิฮะขนาดถังขยะยังละลายได้เลยนะฮะเนี่ย